ระดับอีกขั้นหนึ่งอ่ะ มันจะน้อยในเรื่องของการใช้ร่างกายแต่มันจะเยอะในเรื่องของการส่งพลังหรืออะไรที่มันนิ่งอ่ะเพราะครูว่าการที่ก้าวข้าม ความนิ่งได้เมื่อไหร่ที่นิ่งปุ๊บคนจะรู้สึกนี้ทันที เริ่มง่วงแต่ถ้าเราก้าวข้ามไอ้ความนิ่งๆอ่ะแล้วยังส่งพลังส่งความเยอะในขณะที่ความเคลื่อนไหวรอบข้างยังเกิดขึ้นได้ อันนั้นคือไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะไปอีก step หนึ่งแล้ว ต้องไปได้ลองทำในกระจก ถ้าเขาบอกว่า ยังน้อยไปอยู่ลองจิกหน้าลองแบบเปลี่ยนมุมไหม มันคือการบริหารเสน่ห์แหละจริงๆแล้วอะแล้วคนที่จะรู้คือตัวเราเวลาส่องกระจก แล้วลองพอหลังจากที่ส่องกระจกแล้ว ลองทำให้เพื่อนดูลองส่งจริงๆทำกับเนเน่ก็ได้ มันมีแบบฝึกหัดหนึ่งเรียกว่า action reaction คือสมมติว่าให้มุกทำให้เนเน่ดูก่อน ทำแล้วส่ง เนเน่มองแล้วเอาสิ่งที่เมื่อกี้มุกส่งกลับมาส่งให้แล้วก็ทำส่งกันไปส่งกันมาส่งกันไปส่งกันมาส่งกันไปมันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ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 ต้องทำ สมมติว่าเศร้าก็เริ่มแบบ แต่ยังไม่มีคำพูดนะใช้แค่ท่าอย่างเดียวแบบ ไปทำส่งปุ๊บมันจะต้องเริ่มทำให้ชัดและต้องเพื่อให้อีกคนหนึ่งเข้าใจว่ายังไงมันก็จะแบบ แล้วมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต้องลองทำดูต้องทำอย่างจริงจังเวลามันน้อยแหละแต่มันมีเวลา อาบน้ำก่อนอาบน้ำอะไรเงี้ยลองทำ แล้วมันจะชัดเจนขึ้นอันนี้คือเรื่องของการขยายใช่ไหม แล้วส่งพลังให้ออกมา คำถามอะไรอีกไหม แค่นั้นแหละ มุกไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่ามุกโอเค แต่ พอเราทำว้าวได้ทุกอาทิตย์อ่ะมันจะเป็นว้าวแบบ แต่จะไม่มีคำว่าเซอร์ไพรส์ถูกป่ะเพราะคนจะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมุกขึ้นไปก็ทำได้แต่มุกต้องทำเซอร์ไพรส์ ว่านอกจากฉันทำได้แล้วฉันทำสิ่งที่แบบ โห อันนี้เซอร์ไพรส์ ต้องไปทำมาต้องหามาต้องดีไซน์มา ครูไม่อยากรู้เพราะถ้ารู้ปุ๊บครูจะไม่เซอร์ไพรส์ครูอยากเห็นเซอร์ไพรส์บนเวที ลองคุยกับเนเน่ลองคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไหมลองแบบ ไม่รู้อันนี้ครูมันเป็นแค่เรื่องของการสื่ออารมณ์ที่อะไรบ้างที่เล่าได้ ว่าเรารู้สึกแบบนั้น เวลาคนตกใจ อาจจะไม่แสดงออกอะไรเลยก็ได้ หน้านิ่งไปหมด แต่มันเล่าเรื่องความตกใจได้หรือตกใจแล้วแบบ คือมันมีหลายอย่างมันต้องไปคุยกันระหว่างคู่ว่าเราจะทำยังไงให้ไอการบริหารเสน่ห์ไออารมณ์ตรงเนี้ยมันส่งถึงเพราะเพลงมันแบบเซ็กซี่มากอะ My sister ใช่ไหม มันเรียก sister my boy แต่ว่า ทั้งคู่อะเป็นเหมือนแบบ คือไม่ได้เป็นพี่น้องจริงๆอะแต่รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะเราพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งด้วยกันอะ ผู้หญิงถ้าไม่สนิทกันไม่พูดถึงผู้ชาย ไม่เอามาเล่าเรื่องแบบนี้ด้วยกัน ลองดูลองทำ exercise ที่ครูบอกก่อนลองทำกระจกทำกับตัวเราให้เราชินหน้าตัวเองก่อน แล้วพอแล้วลองมาทำกับเนเน่แล้วลองแบบว่าเป็นหน้านิ่งๆเลยนะตัวอย่างเช่น ทำกลับมา ลองดู จริง
เดี๋ยวก่อนต้องทำเหมือนหรือว่า
ๆลองเนี่ยทำก๊อปปี้ครูให้ได้ เนี่ยเห็นว่าเขาเยอะขึ้นกว่าที่ครูส่งไปให้อีกนะ แต่มันจะขยายมาเองแล้วเดี๋ยวต่างฝ่ายต่างจะเริ่มมีลูกเล่นปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยอันเนี้ย work เอาไปใช้ในโชว์กัน High five ไป โอเคไปเตรียมโชว์เนาะแล้วเดี๋ยว
ต้องชูด้วยเหรอ
ลองมาเล่นให้ดูเบาๆถ้าเรารู้สึกว่าสนุกแล้วเดี๋ยวจะลองไปคุยกับเนเน่ดู
อ๋อ มีความแล้ว
ของบีมคือ
ก็ถามว่า ตีถูกหรือเปล่าครับ ออกมาเต้นก็แบบเชิญชวนให้มาเต้น
บีมเพลง